สวัสดีครับพบกับพวกเราชาวสสส Node Phuket ครับพวกเราได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนะครับทำหน้าที่ในการบริหารจัดการนะครับให้โอกาสกับชุมชนในการดำเนินงานโครงการสร้างเสริมสุขภาพ แบบองค์รวมนะครับทั้งด้านมิติทางร่างกายจิตใจสังคม และสติปัญญานะครับสสส Node Phuket นะครับได้เริ่มทำงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด นะครับก็รวมๆแล้ว ร่วม สี่ ปีนะครับ ก็มีชุมชนที่ได้รับโอกาสจากพวกเราชาวสส Node Phuket ในการดำเนินงานโครงการสร้างเสริมสุขภาพหลากหลายนะครับรวมๆแล้วประมาณ แปดสิบสาม โครงการ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นของการสร้างสุขภาพทางด้านกิจกรรมทางกายนะครับการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุนะครับการผลิตและบริโภคผักปลอดสารเคมีในครัวเรือนการส่งเสริมการบริโภคผักและผลไม้ในโรงเรียนก็รวมถึงการจัดการขยะในชุมชนนะครับรวมๆแล้วประมาณ แปดสิบสาม โครงการนะครับ ครับถ้าชุมชนไหนสนใจนะครับที่จะร่วมงานหรือร่วมกิจกรรมกับ หน่วยจัดการสสสจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็ง่ายนิดเดียวนะครับเพียงแต่ว่าแจ้งความจำนงนะครับความสนใจแล้วก็จะมีทีมงานนะครับจากสสส Node Phuket พัฒนาโครงการร่วมกันนะครับหลังจากพัฒนาโครงการก็ เสนอของงบประมาณนะครับจากสำนักงานกองทุนสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีทีมงานของหน่วยจัดการจังหวัดเนี่ยนะครับไปเติมเต็มนะครับเรื่องของการพัฒนาศักยภาพนะครับติดตามสนับสนุนประเมินผลรวมถึงจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเมื่อสิ้นสุดโครงการนะครับก็จะมีการสรุปและถอดบทเรียนนะครับเพื่อจะรับรู้ว่าโครงการสำเร็จหรือไม่อย่างไรด้วยปัจจัยและเงื่อนไขอะไรบ้างก็นี่คือกระบวนการง่ายๆนะครับสามารถร่วมงานกับพวกเราได้ครับเรียนประชาสัมพันธ์ไปนะครับทุกชุมชนนะครับถ้าสนใจจะร่วมงานกับสสส Node Phuket นะครับก็ติดตามช่องของเรานะครับเราก็จะมีสิ่งดีจากการดำเนินงานที่ผ่านมาโดยเฉพาะปีนี้นะครับเราได้ยกระดับการทำงานนอกจากขอรับงบประมาณจากสสสแล้วก็ยังมีงบจากกองทุนสุขภาพตำบลนะครับมาสมทบด้วยดังนั้นนะครับศักยภาพการทำงานก็จะมีมากยิ่งขึ้นท่านก็สามารถติดตามประเด็นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ผลิตบริโภคผักปลอดสารเคมีในครัวเรือนนะครับการส่งเสริมการบริโภคผักและผลไม้และภาวะโภชนาการในโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุรวมถึงการจัดการขยะในชุมชนนะครับถ้าสนใจก็ศึกษาเรียนรู้นะจาก อี พี ต่างๆที่จะเริ่มทยอยเผยแพร่ เข้าไปสู่สาธารณชนนะครับก็รวมกลุ่มและติดต่อมาพวกเราได้นะครับสส Node Phuket ก็ยินดีที่สนับสนุนนะครับโดยเฉพาะ channel ที่จะสามารถติดต่อยื่นความจำนงได้นะครับก็คือเพจ Facebook นะครับสสส Node Phuket นะครับอันนี้สามารถติดตามได้นะครับ